ข้ามภพมาเป็นนางร้าย ตอนที่สิบหก ตอน เพราะนี่หาใช่โชคชะตาของนางเพียงผู้เดียว เหตุการณ์โรคระบาดในครั้งนี้ถูกคลี่คลายภายในเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคณะหมอหลวงและกองทัพของโอหยางเฟยหลง ผู้ที่มีความดีความชอบครั้งนี้ รวมโอหยางหมิงเซียนที่เข้ามาควบคุมดูแลต่อจากผู้เป็นอา และที่ได้รับคำชื่นชมไปทั่วเมืองหลวง ก็คือคุณหนูตระกูลไปทั้งสอง คุณหนูรอง ไปอวี หญิงงามอันดับหนึ่ง ผู้ชาญฉลาด หาต้นตอของโรค จนทำให้แก้ไข และยุติการแพร่ระบาดได้ คุณหนูสี่ ไปฮวา สตรีผู้พิสูจน์ว่าตนหาใช่สตรีไร้ประโยชน์ เพียงเพราะไม่มีมนตราด้วยการใช้วิชาแพทย์โบราณ เช่นการฝังเข็มมารักษาชาวบ้านทั้งหมด อดทนโหมงานหนักจนตัวเองล้มป่วยไป นอกจากนี้ยังมีคุณหนูรองสวีเพยเพยที่เดินทางมาสมทบ พร้อมกับยาและอุปกรณ์รักษาโรค และยืนยันที่จะอยู่ร่วมสร้างประโยชน์ให้กับเหตุการณ์ครั้งนี้ เช่นกัน สวีเพยเพยอดทนกว่าที่ไปอวีคิดไว้มากนัก ช่วยเหลืองานของนางได้เป็นอย่างมาก แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือคุณหนูผู้นั้นกักเก็บอารมณ์ของตนเอาไว้ได้เป็นอย่างดี หลังจากเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำร้ายจิตใจเข้าเต็มๆ วันหนึ่งที่ไปฮวาเป็นลมล้มลงไปเพราะฝืนร่างกายฝังเข็มให้กับชาวบ้านจนไม่ได้พักผ่อน เมื่อโอหยางหมิงเซียนทราบข่าวก็รีบมาอุ้มนางกลับมาที่กระโจมของตนทันที ทั้งยังอนุญาตให้นางพักที่กระโจมของเขาจนกว่าจะหายดี ส่วนตัวพระเอกนั้นพักที่กระโจมใหม่ ทั้งที่ฉินอ๋องขึ้นชื่อเรื่องการไว้ตัว โดยเฉพาะกับอิสตรี ความสำคัญของไปฮวาที่มีต่อโอหยางหมิงเซียน เป็นที่จับตามองของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่นั้นมา เพราะทั่วทั้งเมืองหลวงทราบว่าคุณหนูรองไปอวี ปักใจรักฉินอ๋องแต่เพียงผู้เดียว ทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากเหวยไทเฮา มาบัดนี้ฉินอ๋องกลับแสดงความห่วงใยคุณหนูสี่ไปฮวาเป็นพิเศษ ช่างเป็นที่น่าเวทนาที่คุณหนูผู้เกิดจากภรรยาเอก เช่นไปอวีจะพ่ายแพ้ให้แก่คุณหนูผู้เกิดจากอนุภรรยา เช่นไปฮวา แต่ไปฮวีก็หาได้ใส่ใจอันใด แม้จะมีสวีเพ่ยเพ่ยคอยพูดจาถากถางอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ซึ่งนางมั่นใจว่าในใจของสวีเพ่ยเพ่ยนั้นคงระแวงไปฮวาอยู่เช่นกัน จึงได้เริ่มไปรังควานนางเอกบ้าง สลับกับเข้ามาพูดจาเหน็บแนมนาง เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้นางได้รับสายตาแปลกประหลาดจากผู้คนอยู่บ้าง แต่นางร้ายสาวก็มักจะก้าวเดินหลังตรง และเชิดใบหน้าอย่างสง่างาม เมื่อเดินผ่านไปทุกที่ หาได้สนใจว่าผู้ใดจะพูดถึงนางเช่นใด เสี่ยวซีมองท่าทางของคุณหนูของตน แล้วก็แสนจะชื่นชม นางรู้ว่าในใจจริงแล้ว คุณหนูนั้นช้ำใจอยู่บ้าง แต่ก็ยังรักษากิริยาสง่างามไว้ได้ ช่างสมกับเป็นคุณหนูรองตระกูลผู้สูงศักดิ์ของตระกูลไป แต่ที่สุดแล้วคงไม่มีผู้ใดรู้ดีเท่าตัวของไปอวี นางนั้นหาได้สนใจอันใดในตัวของโอหยางหมิงเซียนอีกต่อไป ผู้ใดจะรักกันก็รักไป ขอเพียงอย่าล้ำเส้นกันก็พอ ชาตินี้นางต้องการจะเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไม่จองเวรกับผู้ใด ให้ชาติต่อไปต้องวนเวียนอยู่เช่นนั้นอีก เมื่อนึกถึงเรื่องเวรกรรม ไปอวีไม่รู้ว่ากี่ชาติภพมาแล้ว ที่นางและไปฮวา จองเวรกันและกันในรูปแบบใด ในชาติที่แล้ว นางถูกเหลียนฮวา แย่งหลี่เหวินโหรไป คงเพราะนางในชาติที่เป็นไปอวีได้หลอกใช้ความรักของโอหยางเหวินโหรที่มีต่อไปฮวา มาทำร้ายไปฮวา ด้วยการที่นางวางแผนยุยงให้โอหยางเหวินโหร ผิดใจกับโอหยางหมิงเซียน ผู้เป็นพี่ชายคนสนิท พระรองผู้นั้นขัดขวางความรักของพระนาง จนพี่น้องต้องต่อสู้กันร้ายแรง จนเกือบถึงแก่ชีวิต จึงไม่แปลกใจ หากเวรกรรมเช่นนี้จะทำให้นางถูกเขาหลอกให้รักถึงเก้าปีเต็ม และหลังจากที่นางตาย โอหยางหมิงเซียนก็มาเกิดเป็นลูกชายของเหลียนฮวา หรือนั่นก็คือไปฮวา แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสพบกัน นี่คงเป็นเพราะเวรกรรมที่เหลียนฮวาทำให้หยกนภาต้องฆ่าตัวตาย จนพรากนางไปจากเจ้าของด้ายแดงที่แท้จริง เทพธิดาองค์นั้นยังบอกกับไปอวีก่อนจะจากไปว่าการชดใช้กรรมของแต่ละชาติล้วนแตกต่างกันออกไป บางชาตินางเกิดเป็นแมวตามฆ่าไปฮวาที่เป็นหนู และถูกโอหยางหมิงเซียนที่เป็นคนวางยาฆ่าและเกลียดแมวทุกตัว บางชาตินางเกิดเป็นชายแล้วทอดทิ้งไปฮวาที่เป็นภรรยา ไปรักกับโอหยางหมิงเซียน จึงถูกโอหยางเหวินโหรที่เป็นพี่ชายไปฮวาในชาตินั้นมาตามฆ่า และยังอีกหลายรูปแบบที่พวกนางต่างจองเวรจองกรรมกันในแต่ละชาติภพ ต่างคนต่างทำร้ายกันไม่สิ้นสุด เพราะมันวนเวียนอยู่เช่นนี้ นางจึงต้องมาที่นี่เพื่อยุติมันตั้งแต่แรก และจากคำพูดของเทพธิดาแห่งโชคชะตา ประกอบกับการที่นางได้เข้าไปเยี่ยมไปฮวา และพูดคุยกันตามประสามารยาทที่ไปฮวาป่วย ไป๋อวี้มองเข้าไปในแววตาของคนที่ข้ามภพมา เช่นเดียวกับนาง ทำให้ไป๋อวี้มั่นใจได้ว่า ไปอวาข้ามภพมาผู้นี้ไม่ใช่เหลียนฮวาในชาติภพเดียวกันกับนาง แต่เป็นวิญญาณของไปฮวาที่มาจากชาติภพหรือยุคสมัยอื่นที่ไป๋อวี้ไม่มีความทรงจำในชาตินั้น นางและไปฮวาข้ามภพมาที่นี่จากยุคสมัยใกล้เคียงกัน แต่คนละช่วงเวลาและวิญญาณของพวกนางยังเป็นดวงวิญญาณดวงเดิม โชคชะตาของนางและไปฮวาในครั้งนี้ ถือว่าเท่าเทียม นางรู้อนาคต และสามารถหลีกเลี่ยงโชคชะตาได้ หากต้องการ ในขณะที่ไปฮวามีความสามารถติดตัวมา และเอามาพัฒนาตนเอง จนเป็นที่ยอมรับได้ในสังคมแห่งชนชั้นเช่นนี้ ขอเพียงไม่จองเวรกันและกัน โชคชะตาก็จะไม่ต้องให้พวกนางเป็นศัตรูกัน วนเวียนไปอีกหลายชาติภพ เจ้ามันเป็นอิสตรีโง่งม น้องสาวลูกอนุชั้นต่ำของเจ้ากำลังออดอ้อนเรียกความสนพระทัยจากฉินอ๋องไป เหตุใดจึงมานั่งดื่มชาสบายอารมณ์เช่นนี้ ในวันที่อากาศกำลังเย็นสบายไม่หนาวจัด ไป๋อวี้กำลังยกถ้วยชาร้อนๆขึ้นดื่ม และขบคิดเรื่องข้ามภพอย่างสบายอารมณ์ แต่จู่ๆเรือนร่างเย้ายวนของสตรีชนชั้นสูงที่อยู่ในอาภรณ์สีแดงสด ก็เดินเข้ามาพร้อมกล่าวหานาง แม้จะถูกขัดอารมณ์สุนทรี แต่ร่างบางก็ขยับตัวอย่างเชื่องช้า และอ่อนช้อย ค่อยๆดื่มชาต่อ ไม่ได้ชะงักกิริยา ไม่นานนัก ถ้วยชาว่างเปล่าถูกวางลงแผ่วเบา ดวงตาหงช้อนตามองสวีเพยเพยที่กำลังพยายามกลั้นความโกรธที่มีต่อไปฮวาและไป๋อวีผู้เป็นศัตรูของตน ข้าไม่ได้เดือดร้อนอันใด แล้วมันหนักหน้าอกเจ้าหรือ ไป๋อวี้หยอกเย้า เมื่อเห็นว่าหน้าอกขนาดเกินอายุของสวีเพยเพยกำลังขยับขึ้นลง จากอาการหอบหายใจ เพราะทั้งโกรธและเหนื่อยจากการรีบเดินมาหานาง ถึงศาลาที่พักที่คนตระกูลไปสร้างเอาไว้ เจ้าเป็นอันใดกับหน้าอกข้านักหนา ก็มันเต็มตาและดูท่าจะเต็มมือ ข้าชอบ หรือเพราะว่าเจ้ามีไม่เท่าข้าและริษยาอยากจะมีนักจึงได้เอ่ยขึ้นบ่อยๆ <laughs> สวีเพ่ยเพ่ยอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเพียงเพราะได้ข่มทัพไป๋อวี้ด้วยหน้าอกอันมากล้นของคนที่ตั้งใจเอาไปเบียดชนเรียวแขนเล็กของไป๋อวี้อาการโกรธเลือนหายไปแทนที่ด้วยรอยยิ้มร้ายกาจที่เพิ่มเสน่ห์ให้ใบหน้าของสตรีที่ไป๋อวี้ยอมรับตรงๆว่านางเซ็กซี่ผิดจากสตรีในสมัยนี้เรือนร่างสีแดงเพลิงก้าวมานั่งลงเบียดข้างไป๋อวี้ที่พักนี้มักจะสวมอาภรณ์สีน้ำเงินเข้มมองดูทั้งคู่แล้วคล้ายนักมวยสองฝั่งที่กำลังห้ำหั่นกันไป๋อวี้กรอกตาเจ้าลืมไปแล้วหรือว่ากำลังมีโทสะ เจ้าก็ภูมิใจเสียเถอะไป๋อวี้หันไปยิ้มเสแสร้งให้สตรีที่กำลังภูมิใจที่มีหน้าอกชนะนางได้แต่ความภาคภูมิใจนั้นก็ลดหายไปทันทีที่ไป๋อวี้เอ่ยประโยคถัดไป เพราะนอกจากหน้าอกอันมากล้นนี้แล้วเจ้าไม่มีสิ่งใดดีเลย เจ้าถวายพระพรชินอ๋องไปคะ เสียงของสาวใช้ที่รออยู่นอกศาลาเอ่ยขึ้นเสียงดังเพื่อจงใจยุติบทสนทนาของคุณหนูทั้งสองที่พูดคุยกันจนลืมมองว่ามีบุรุษผู้หนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาที่ศาลานี้ ไป๋อวี้และสวีเพ่ยเพ่ยรีบลุกขึ้นยอบกายถวายพระพรโอหยางหมิงเซียนโดยที่สีหน้าของสตรีทั้งสองแตกต่างกันจนผู้มาใหม่รู้สึกแปลกใจสวีเพ่ยเพ่ยก้มใบหน้าเล็กน้อยขบริมฝีปากสีชมพูสวยไว้อย่างคล้ายกำลังขัดใจแต่ไป๋อวี้กลับก้มใบหน้าและอมยิ้มคล้ายกำลังมีเรื่องสนุกใบหน้าเรียบนิ่งของโอหยางหมิงเซียนกระตุกยิ้มมุมปากเล็กน้อยคุณหนูไปคงทำเรื่องซนอีกแล้วพักนี้นางแผลงฤทธิ์แบบไม่เก็บอาการหรือปั้นหน้าเป็นสตรีผู้งดงามเพื่อปกปิดความร้ายกาจน่าสนใจจริงๆเปิ่นหวางมาขัดจังหวะของคุณหนูทั้งสองหรือไม่ ร่างสูงเอ่ยขณะนั่งลงโดยมีหญิงงามทั้งสองขนาบข้าง สวีเพ่ยเพ่ยรีบคว้ากาน้ำชามารินให้โอหยางหมิงเซียนอย่างเอาอกเอาใจมุมปากงามยกยิ้มคล้ายจะสะใจที่ตนเร็วกว่าซึ่งพักนี้นางมักจะเร็วกว่าไป๋อวี้ทุกครั้งตั้งแต่ที่อยู่หมู่บ้าน ทุกคราเมื่ออยู่กันสามคนสวีเพ่ยเพ่ยมักจะเป็นฝ่ายที่เอาอกเอาใจฉินอ๋องมากกว่าไป๋อวี้ทั้งที่เมื่อก่อนไป๋อวี้แทบไม่เปิดโอกาสให้นางเลยอ่า เอาที่เจ้าสบายใจเถิด สวีเพ่ยเพ่ยไม่รบกวนเลยเพคะ เป็นไป๋อวีที่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งแต่อ่อนหวาน โอหยางหมิงเซียนเลิกคิ้วเล็กน้อยท่าทีดีใจทุกครั้งที่เห็นเขาของนางหายไปไหนเสียแล้วท่านอ๋องโปรดดื่มชาเพ่ยเอ๋อเตรียมชานี้มาจากเมืองหลวงวันนี้ได้โอกาสถวายให้พระองค์เพคะ ขอบใจเจ้ามากโอหยางหมิงเซียนยกชาขึ้นดื่มสวีเพ่ยเพ่ยยกขึ้นดื่มด้วยท่าทีเอียงอายไป๋อวียกถ้วยชาขึ้นบังแล้วเบ้ปากใช้คำว่าสาวใช้ของข้าเตรียมไว้เองแล้วเจ้าเพิ่งมาถึงเมื่อครู่นี้เอง เปิ่นหวางจะมาแจ้งแก่คุณหนูทั้งสองว่าพรุ่งนี้ข้าเปิ่นหวางจะพาทุกคนกลับเมืองหลวง จริงหรือเพคะสวีเพ่ยเพ่ยดีใจอย่างออกนอกหน้านอกตา ขอให้คุณหนูทั้งสองเตรียมตัวให้เรียบร้อยด้วย น่าเสียดายนะเพคะหม่อมฉันรู้สึกผูกพันกับที่นี่เสียแล้วสวีเพ่ยเพ่ยเอ่ยด้วยท่าทีเศร้าสร้อย ไป๋อวียกถ้วยชาขึ้นบังแล้วเบ้ปากอีกครั้งได้ข่าวว่าเจ้าเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เอง เสด็จพ่อทรงมีราชโองการให้จัดงานเลี้ยงฉลองให้สำหรับผู้ที่สร้างผลงานในครั้งนี้ คงทำให้คุณหนูสวีคลายความเศร้าใจได้บ้าง เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ สวีเพ่ยเพ่ยแย้มยิ้มกว้างไป๋อวียกถ้วยชาขึ้นบังแล้วเบ้ปากอีกเป็นครั้งที่สามแล้วคุณหนูไปเล่าไม่ดีใจหรือ โอหยางหมิงเซียนหันมาถามนาง อึบไป๋อวี สำลักน้ำชานางตั้งใจนั่งเงียบอยู่นานมาชวนคุยอันใดตอนนี้ร่างบางล้วงผ้าเช็ดหน้าจากแขนเสื้อมาเช็ดคราบชาที่สำลักแล้วจึงเอ่ยตอบเสียงหวานจะได้กลับไปพบหน้าท่านแม่แล้วหม่อมฉันย่อมดีใจไปคะ คุณหนูไปช่างกตัญญูนัก โอหยางหมิงเซียนเอ่ยพลางมองผ้าเช็ดหน้าลวดลายคุ้นเคยไป๋อวีรู้ว่าสายตาของเขามองสิ่งใดและคิดว่าคนผู้นี้กำลังนึกถึงผ้าเช็ดหน้าที่เขาเก็บไว้ครานั้น นางรีบเก็บผ้าเช็ดหน้านี้เข้าไปในแขนเสื้ออย่างรวดเร็วหม่อมฉันเพียงจากบ้านมานานจึงคิดถึงมารดาเป็นเรื่องธรรมดาเพคะ เป็นสวีเพยเพยที่เบ้ปากโดยไร้ถ้วยชาปกปิด เพยเอ๋อเองก็จากบ้านมานานอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ ก็เป็นห่วงท่านแม่อยู่เช่นกันเพคะ วาจาเช่นนี้ทำให้ไป๋อวีชื่นชมสวีเพยเพยนัก ถือว่าอยู่เป็นคุณหนูทั้งสองล้วนน้ำใจงามเปิ่นหวางดีใจนักที่มีทั้งสองมาช่วยในครั้งนี้ ได้แบ่งเบาภาระของท่านอ๋อง เพยเอ๋อล้วนเต็มใจเพคะ หม่อมฉันก็เช่นกันเพคะ ไป๋อวี้เลียนแบบสวีเพยเพยเสียดื้อๆนางไม่อยากกล่าวคำใดมากนัก ผลงานในครั้งนี้เพราะหลายฝ่ายร่วมแรงร่วมใจ ฉินอ๋องเองก็ทำเพื่อชาวบ้านจนสู้ผอมไปเยอะ โอหยางหมิงเซียนนั่งสนทนากับพวกนางอยู่พักหนึ่งเรียกให้ถูกคือมีเพียงเขาที่สนทนากับสวีเพ่ยเพ่ยสองคนก็ไม่ผิดเพราะไป๋อวี้แทบจะไม่เอ่ยสิ่งใดหากโอหยางหมิงเซียนไม่ได้เอ่ยถามทั้งทั้งที่หัวใจของนางเต้นแรงอยู่ตลอดเวลาที่ได้อยู่ใกล้กับเขาแต่ถือว่าคราวนี้นางเก็บอาการได้ดีเยี่ยมเชื่อว่าอีกไม่นานคงหายจากอาการรักบุรุษผู้นี้เป็นแน่ไป๋อวี้ปลอบใจตัวเองว่านางกำลังป่วยเป็นโรครักโอหยางหมิงเซียนไม่ต้องคิดอันใดให้มากความเพียงตั้งใจรักษาเดี๋ยวเดียวก็หายสบายใจ บาดแผลของคุณหนูไปเป็นเช่นใดบ้าง หายดีแล้วเพคะ ผ่านมานานเช่นนี้ทั้งยังมีโอหยางเหวินโหรรักษาให้มีหรือจะไม่หายคนผู้นี้คงเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะต้องแซงใส่ใจนาง เสด็จย่าทรงฝากฝังให้เปิ่นหวางดูแลเจ้าเปิ่นหวางเองก็มัวยุ่งอยู่กับคนป่วยจึงละเลยไปบ้างขอคุณหนูไปอย่าได้ถือสาอวีเอ๋อมิกล้าไปอวีน้อมศีรษะลงท่านอ๋องมีใจห่วงประชาชนทุ่มเทพระวรกายเพื่อชาวบ้านจะให้หม่อมฉันถือสาได้อย่างไรเพคะ เช่นนั้นเปิ่นหวางก็วางใจโอหยางหมิงเซียนมองกิริยานิ่งสงบของไปอวีที่คล้ายว่านางไม่ได้ถือโทษโกรธตนจริงๆซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่นางจะต้องหาเรื่องให้เขาได้ใกล้ชิดให้ได้แม้จะแปลกใจแต่ใบหน้าร้ายกาจก็ยังเรียบนิ่งและเอ่ยขอตัวจากไปสองสตรีจึงยอบกายส่งตามธรรมเนียมน้อมส่งท่านอ๋องครานี้เจ้าจะต้องกลับไปนอนตัดใจจริงๆเสียแล้วสวีเพ่ยเพยเอ่ยขึ้นขณะมองร่างสูงเดินไปจนลับสายตาวันนี้ท่านอ๋องสนพระทัยตรัสกับข้ามากกว่าเจ้าเจ้าคงรู้ตัวแล้วว่าผู้ชนะคือข้า คู่แข่งของเจ้าไม่ได้มีเพียงข้าเจ้าอย่าได้ใจไปไปอวีปลายตามองสตรีชุดแดงแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งจากนั้นก็หันกายหนีออกมาทันทีโดยไม่สนใจอาการกระทืบเท้าขัดใจของสวีเพยเพย นางต้องไปวางแผนสำหรับการปะทะกันอีกครั้งของนางและไปฮวาเมื่อกลับจวนตามที่นางจำได้ในซีรีส์ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปจากซีรีส์มากนักนั่นหมายความว่านางยังรู้อนาคตอยู่ ไป๋อวี้ไปไหว้พระที่วัดประจำตระกูลเป็นครั้งสุดท้ายตั้งแต่เช้ามืดนางบอกกับสาวใช้ว่าอยากกลับเมืองหลวงไปพร้อมกับจิตใจที่สงบจึงสวมชุดสีขาวล้วนสำหรับสตรีที่บำเพ็ญเพียรเมื่อกลับจากวัดขบวนเสด็จก็พร้อมที่จะกลับเมืองหลวงไป๋อวี้ขึ้นรถม้าของตระกูลกลับจวนด้วยชุดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนซึ่งนี่เป็นความตั้งใจของนาง ไป๋อวี้และไปอวาจะต้องปะทะกันเล็กน้อยที่หน้าจวนท่ามกลางสายตาของชาวบ้านนางไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์เช่นนั้นตามที่เกิดขึ้นในซีรีส์หรือไม่ แต่อย่างไรนางก็ต้องหาทางหนีทีไล่เอาไว้ก่อนเป็นเวลาเกือบเย็นที่รถม้าสองคันมาจอดที่หน้าจวนของอัครเสนาบดีไปคันหนึ่งงดงามหรูหราอีกคันเป็นรถม้าธรรมดาสาวใช้คนสนิทของเยเวียเหมยมายืนรอต้อนรับมองปราดเดียวก็รู้ว่าคันไหนเป็นรถม้าของคุณหนูรองชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้น ต่างมารอยนโฉมของสองหญิงงามตระกูลไป ผู้กำลังโด่งดังคนพี่ฉลาดหลักแหลมหาสาเหตุแก้ไขปัญหาโรคระบาดได้ส่วนคนน้องก็โอบอ้อมอารีคิดวิธีรักษาชาวบ้านจนตัวเองล้มป่วยเป็นไปฮวาที่ก้าวลงจากรถม้าก่อนเสี่ยวจือมาประคองมือขาวเรียวที่ยื่นออกมานอกรถม้าแสนธรรมดาผู้คนต่างตื่นตะลึงกับความงามที่แม้กระทั่งปลายนิ้วไม่นานใบหน้างดงามปานล่มเมืองของนางเอกผู้อ่อนหวานก็ปรากฏสู่สายตาผู้คน เสียงชื่นชมดังขึ้นมาไม่ขาดสายทั้งเรื่องความงามและความดีของไปฮวาแต่ไม่นานคำชื่นชมก็แปลเปลี่ยนเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เมื่อเห็นว่าเรือนร่างบอบบางของสตรีเก่งกาจอยู่ในชุดซอมซ่อ ตระกูลไปมีคุณหนูอยู่ผู้หนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าไร้ประโยชน์แต่ไม่นึกว่าตระกูลไปจะเลี้ยงดูมาอย่างตกต่ำถึงเพียงนี้ แม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่ต่างจากสาวใช้ คารวะคุณหนูซีสาวใช้ข้างกายเวียเหมยยอบกายด้วยใบหน้าเจือนนางเตรียมแผนฉีกหน้าคุณหนูสี่เอาไว้เพื่อไม่ให้ชื่อเสียงอันดีงามของนางโด่งดังไปมากกว่าคุณหนูรองตามคำสั่งของฮูหยินใหญ่แต่ผู้ใดจะคิดว่าไปฮวาจะกลับเมืองหลวงด้วยชุดสาวใช้นั่น เช่นนี้ชาวบ้านคงประณามตระกูลไปว่าไร้คุณธรรมปฏิบัติไม่ดีต่อสตรีที่ช่วยชีวิตชาวบ้านหลายคนไว้แม้กระทั่งฮ่องเต้ยังทรงชื่นชมไปฮวาแต่ตระกูลไปกลับไม่แยแส ไม่ใช่คุณหนูสี่ผู้นี้หรือที่ช่วยชีวิตคนเจ็บนับร้อยเหตุใดตระกูลไปจึงโหดร้ายกับนางนัก อาภรณ์ที่สวมใส่ก็ไม่ต่างจากสาวใช้ทำเช่นนี้กับบุตรีของตนได้อย่างไร น่าเสียดายที่ความงดงามและความเมตตาของคุณหนูสี่ต้องถูกตระกูลไปปิดบังไว้เนิ่นนาน น่าเสียดายจริงด้วยไม่ยุติธรรมเลยจริงๆเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายของชาวบ้านผู้เป็นแหล่งกระจายข่าวที่ดีที่สุดในยุคนี้ไปฮวาใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ดีเยี่ยมครั้งนั้นไป๋อวี้แย่งชิงเสื้อผ้าของไปอวาไปจึงทำให้นางต้องสวมชุดสาวใช้อยู่ตลอดเวลาเพราะคงเคืองแค้นที่โดนไป๋อวี้กลั่นแกล้งจึงจงใจใส่ชุดสาวใช้กลับมาที่จวนทั้งทั้งที่ตนเองมีเสื้อผ้าชุดอื่นที่รับมาจากคณะเดินทางที่มาสมทบจากเมืองหลวง การเอาคืนเล็กๆน้อยๆของไปฮวาครั้งนี้เป็นไปตามซีรีส์เป๊ะ ครั้งที่นางลงมือยึดอาภรณ์ของไปฮวาจนลืมนึกถึงเหตุการณ์นี้ด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดแล้วว่านางไม่อาจควบคุมโชคชะตาได้ทั้งหมดจึงได้กระทำเช่นนั้นออกไปทำให้โชคชะตากลับมาดังเส้นทางเดิมแต่โชคดีที่ไปอวีนึกขึ้นได้ว่าไปอวาจะเอาคืนตนอย่างไร และหาทางแก้ไขเอาไว้แล้ว คารวะคุณหนูรองยินดีต้อนรับกลับเจ้าค่ะน้ำเสียงยินดีดังไปทั่วจวนขุนนางใหญ่ ไป๋อวี้ก้าวลงจากรถม้าด้วยท่วงท่ากริยาสูงส่งและสง่างามแม้จะอยู่ในชุดสีขาวล้วนสำหรับบำเพ็ญเพียรของสามัญชนทั่วไปก็ไม่ได้ทำให้ความงามของนางลดลงซึ่งนั่นก็ทำให้เสียงพูดคุยของชาวบ้านที่ได้พบนั้นดังขึ้นมากกว่าเดิม ดูอาภรณ์ของคุณหนูรองสินั่นมันชุดสามัญชนเช่นกัน จริงๆด้วยเห็นทีว่าตระกูลไปไม่ได้ใส่ร้ายคุณหนูสี่อย่างที่คิด แม้แต่คุณหนูรองยังไม่ได้สวมอาภรณ์งดงามเลย เป็นเพราะคุณหนูทั้งสองคงอยู่หมู่บ้านอย่างสามัญชนช่างน่าชื่นชมโดยแท้ ดูคุณหนูรองสิขนาดอยู่ในชุดไร้สีสันยังคงงดงามไม่เปลี่ยนแปลง สมกับเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งเสียจริง ไป๋อวี้แย้มยิ้มสะใจอย่างเปิดเผย หากเจ้าล้มเลิกแผนนี้ไม่ทำตัวเองอย่างนางเอกผู้ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมเช่นในซีรีส์ก็ไม่มีเหตุการณ์ใดที่ข้าจะต้องปะทะกับเจ้าไปฮวาเอ๋ย เชิญคุณหนูรองเจ้าค่ะ สาวใช้ผู้มีตำแหน่งสูงสุดในจวนเดินนำคุณหนูรองเข้าจวนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มที่ตระกูลไปไม่ต้องถูกหัวเราะเยาะเพราะคุณหนูสี่ได้รับการปรนนิบัติไม่ดี ไป๋อวี้ก้าวเดินเข้าไปทางประตูใหญ่อย่างสง่าผ่าเผย ก่อนชะงักเมื่อเห็นว่าสาวใช้ของมารดาที่เดินนำหน้ามา หยุดเดินแล้วหันกลับไปเอ่ยขึ้นมาคำหนึ่ง คุณหนูซีกรุณาเดินเข้าประตูเล็กด้วยเจ้าค่ะ อ่า นางลืมไปว่าในซีรีส์มันมีฉากนี้อยู่ด้วย ในชาติภพนี้ ลูกอนุภรรยาไม่ว่าจะงดงาม หรือเก่งกาจเพียงใด ก็ไม่อาจเดินเข้าประตูใหญ่ของจวนเด็ดขาด เพราะประตูใหญ่มีไว้สำหรับนาง และพี่ชายผู้กำเนิดจากภรรยาเอกเท่านั้น แผนการนี้เป็นของเยวี่ยเหมย ไม่ผิดแน่ ความจริงแล้ว ไป๋อวี้ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าไปฮวาจะเดินเข้าประตูใด แต่ในเมื่อมารดาของนางมีแผนการนี้ เช่นนั้น หมายความว่าโชคชะตากำหนดมาเช่นนี้ แม้จะมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงมัน แต่นางก็ทำได้เพียงแค่ส่วนของตนเอง ไป๋อวี้ไม่อาจควบคุมความคิดของผู้อื่น และควบคุมโชคชะตาได้ทั้งหมด ในเมื่อเป็นเช่นนี้จะให้นางหลีกเลี่ยง เรื่องราวในซีรีส์คงเป็นไปได้ยาก เพราะนี่หาใช่โชคชะตาของนาง เพียงผู้เดียว จบตอนค่ะ ติดตามตอนที่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ